สวัสดีค่ะ SP พรพร Family นะคะ ในคลิปนี้ ได้เก็บภาพของต้นอ้อดิบ หรือบางที่เรียกว่าต้นทูนค่ะ มาให้ชมกันนะคะ ปลูกกันง่ายๆเลยค่ะ ใช้แกงส้ม หรือจะกินเป็นผักจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ดูนะคะ ปลูกง่ายๆ ในกระถางก็ได้ ปลูกลงดินก็ได้ค่ะ จะเป็นภาชนะเหลือใช้อย่างอันนี้เป็นตะกร้านะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกพวกขี้วัวขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เป็นปุ๋ยให้เขา อ้อดิบทางภาคใต้ก็จะนิยมใช้ก้านของอ้อดิบมาทำแกงส้มค่ะ แกงส้มกับอะไรก็ได้หมดเลย อร่อยอร่อยเลยค่ะ ก็จบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ